สวัสดีครับท่านผู้ชมนะฮะหน้ากับผมจิ๊บ SakuraNene กันอีกเช่นเคยกันนะครับนะตอนนี้เรามาอยู่กับการ Review Event ใหม่ BanG Dream Girls Band Party เซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นกันนะครับนะกับผมจิ๊บ SakuraNene คนเดิมเช่นเคยกันนะครับนะก็ก่อนที่เราจะมา Review กันนะครับนะถ้าได้ยินเสียงลมอะไรเข้ามาเนี่ยก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับนะวันนี้อากาศร้อนมากนะครับไม่ไหวจริงๆนะฮะต้องเปิดพัดลมแรงๆหน่อยนะครับนะเพราะว่าวันนี้อากาศร้อนตับแตกจริงๆนะฮะนะ โอเคก็ก่อนที่เราจะ Review กันเนี่ยนะครับนะก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ Event นะฮะนะก็ Event ฉลองครบรอบ 3 ปีเกม BanG Dream นะครับนะก็หลายคนก็คงจะได้ตัวละครที่คุณชอบกันนะครับนะบางคนก็เกลือไปบางคนก็ไม่เกลือนะฮะนะก็ยังไงก็เอาใหม่ก็แล้วกันนะครับนะซึ่งตอนนี้ผมก็ต้องเก็บเพชรสะสมไปเรื่อยๆนะครับนะเพราะว่า หลังจากที่ BanG Dream ภาค3เนี่ยฉายจบเนี่ย ได้ยินข่าวว่าวง RAS นะครับ Laser Select เนี่ยก็จะเข้ามาในเกมนี้ด้วยนะฮะนะซึ่งน่าจะประมาณช่วงฤดูร้อนของญี่ปุ่นนะครับประมาณเดือนกรกฎาคมสิงหาคมประมาณนี้นะฮะนะก็เดี๋ยวช่วงเวลาเนี้ยผมก็จะพยายามเก็บเพชรอย่างเดียวเลยนะครับนะก็จะไม่มีการสุ่มกระชาปองใดๆทั้งสิ้นนะครับนะก็ต้องการที่จะได้ตัวละครดีๆเหมือนกับโมโฟนิก้านะฮะนะซึ่ง Event ใหม่นะครับ Event ของโมโฟนิก้าตอนนี้ยังไม่มานะครับนะตอนนี้คือผมกำลังรอ Event ครั้งแรกของวงน้องใหม่นะครับโมโฟนิก้านะฮะนะซึ่งตอนนี้ก็ยังไม่มานะครับนะก็ยังไงเนี่ยต้องรอกันต่อไปครับว่า เนื้อเรื่อง Event ครั้งแรกของวงน้องใหม่เนี่ยจะเป็นยังไงกันนะครับนะ แต่ว่าสำหรับ Event ในครั้งนี้นะฮะนะก็จะเป็นของ Hello Happy World นะฮะนะเป็น Hello Happy World Only เลยนะฮะนะก็มาดูกันครับว่ามีอะไรกันบ้างนะครับเริ่มแรกเลยคือเพลงใหม่นะครับนะเป็นเพลง original ของ Hello Happy World นะฮะนะซึ่ง เราสามารถกดรับได้ที่กล่องของขวัญได้เลยนะครับนะโอเคติ๊กเข้าไปครับ อันนี้คือของรางวัลจาก Event ครั้งที่แล้วนะฮะนะผมก็ได้อันดับที่ 84,000 นะฮะนะแค่นี้ก็พอแหละครับนะไม่ไหวนะฮะนะแล้วก็ได้เพชรอีก200เนาะนะครับแจกฟรีนะฮะนะโอเคแล้วก็สติกเกอร์มิเชลเนาะประมาณนี้นะครับนะอันนี้ก็จะเป็นเพชร อะไรเนี่ยน่าจะได้ เพชร100นะฮะนะแจกเพราะว่า อัลบั้มของ Hello Happy World นะฮะวางขายแล้วก็ได้อันดับ9นะฮะนะโอเคแล้วก็เพลงใหม่นะครับนะนี่ก็เราสามารถกดรับได้เลยนะฮะนะก็กดรับครับโอเค เรียบร้อยนะฮะนะเป็น 3,370 เพชรเลยนะฮะดีแหละนะครับนะมาดูซิว่าเพลงใหม่ของ Hello Happy ทุยและลิ้นพัน Hello Happy World เป็นยังไงนะครับนะโอเค เดี๋ยวดูก่อนนะครับนะฟึบ อันนี้จะเป็นเพลง cover เนาะเดี๋ยวขอสลับก่อนนะครับนะ Poppin' Epic นะ เดี๋ยวดูก่อนครับเพลงเยอะมากจริงๆเจอแล้วครับนี่ไงโอ้ภาษาญี่ปุ่นล้วนนะฮะนะ อันนี้จะเป็นเพลงใหม่ของ Hello Happy World นะครับนะระดับความยากคือ Easy 9 Normal 15 Hard 18 แล้วก็ยากสุดนะครับ26นะฮะนะก็ไปลองกันเล่นกันได้นะครับนะโอเค <coughs> นี่คือเพลงใหม่นะฮะ โอเคกลับออกครับ ต่อไปเป็นตู้กระชาปองกันครับไปรีบเลยครับอากาศร้อนตอนนี้มือถือของผมร้อนมากนะฮะนะ <laughs> โอเคอันนี้จะเป็นตู้สุ่มฟรีนะครับนะก็ยังสุ่มได้นะฮะนะ1ครั้งต่อ1วันนะครับนะตั้งแต่ผมสุ่มมาเนี่ยการ์ด3ดาวผมได้แค่การ์ดเดียวเองนะเป็นวงน้องใหม่ด้วยนะครับนะเป็น น้องยุยนะฮะนะได้มา1 EA นะครับนะนอกนั้นนี่ก็2ดาวหมดเลยนะครับนะก็ อย่าไปหวังอะไรมากแล้วกันนะครับนะโอเคส่วนอันนี้จะเป็นตู้นะครับการันตี4ตู้แจกตั๋ว4ดาวนะฮะนะยังอยู่นะครับอันนี้จะอยู่จนถึงวันที่20 เมษายนนะครับนะใช้เพชรเติมนะครับนะ อันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้ก็ใช้เพชรเติมเหมือนกันนะฮะการันตี4ดาวนะครับนะโอเค อันนี้ก็เหมือนกันครับอันนี้แจกตั๋วนะฮะนะตั๋ว4ดาวนะครับนะใช้เพชรเติมเท่านั้นนะครับ โอเคส่วนอันนี้จะเป็นตู้ใหม่ที่เข้ามาในครั้งนี้นะครับนะนี่อยู่จนถึงวันที่10 เมษายนนะครับมาในแนวแบบเบสบอลเลยนะฮะนะคือ Event ครั้งนี้เนี่ยเนื้อเรื่องเนี่ยก็คือเหล่าสาวๆวง Hello Happy เนี่ยจะไปเล่นเบสบอลกันนะครับนะไม่ได้เล่นมวยไทยนะฮะนะโอเคมาดูครับว่า status เป็นยังไงกันบ้างนะครับไป มีเสียงลมต้องขออภัยนะครับนะต้องเปิดพัดลมแรงๆเอาไว้ร้อนมากจริงๆ อันนี้จะเป็นทางด้านของฮากุมิจังนะครับ4ดาวเป็นการ์ดพระจันทร์นะฮะนะ skill นะฮะโอ้เยอะรายละเอียดโคตรยาวๆนะครับนะเอาเป็นว่าถ้าเลือดของเรามากกว่า600นะฮะเป็นเราจะได้ boost คะแนน 80% เป็นเวลา7วินะครับนะแต่ว่าถ้าเลือดของเราต่ำกว่า600นะครับจะเป็นการ heal เลือด500นะฮะนะนี่ส่วนนี้จะเป็นทางด้านของฮากุมิจังนะครับถือลูกเทนนิสเหรอ ลูกเทนนิสหรือลูกเบสบอลเนาะมันดูเหมือนกันนะครับนะแต่ไฟลุกโชนเลยนะฮะนะ นี่ครับแปะเข้าให้นี่ครับนี่คือฮากุมิจังนะครับนะนี่โอเค ส่วนคน2ครับเป็นทางด้านของ คาโอรุนะครับนะ4ดาวการ์ดพระจันทร์นะครับนะส่วนรายละเอียดของ skill โคตรยาวครับนะเอาเป็นว่า boost คะแนน 80% ละกันนะครับถ้าเราแบบกดได้โน้ต green นะครับก็จะเป็นการ boost คะแนน 95% นะฮะนะแต่ว่าถ้าเราใช้วงของ Hello Happy World หมดเนี่ยก็จะเป็นการ boost คะแนนนะครับนะถ้าเรากด green ขึ้นไปเนี่ยก็จะ boost 115% นะครับเป็นเวลา7วินะฮะนะอันนี้คือตามที่ผมเข้าใจนะครับถ้าผิดขออภัยนะครับอันนี้จะเป็นคาโอรุจันนะครับกำลังนี่ครับถือไม้เบสบอลนะครับไม้เบสบอลตา Hello Happy World ด้วยนะฮะนะนี่ครับ ก็ถือว่าดูเท่ไปอีกแบบหนึ่งนะครับนะ แล้วก็คนสุดท้ายครับเป็นการ์ด3ดาวนะฮะนะก็มิเชลครับมิสกิจังนะฮะนะ skill นะครับก็คือ boost คะแนน 55% นะครับนะแต่ว่าถ้าเลือดของเรามากกว่า 900 นะฮะก็จะเป็นการ boost คะแนน 65% นะฮะนะนี่ผมคิดว่ามิเชลนะครับน่าจะเป็นชีลีดเดอร์มากกว่านะครับนะไม่ได้ลงเล่นซะมากกว่านะครับเป็นชีลีดเดอร์มากกว่านะฮะนี่ อันนี้จะเป็นทางด้านของมิซากินะฮะนะนี่กำลังหวดเบสบอลอย่างแรงเลยนะฮะนะโป๊ะเข้าให้นะครับนะโอเค นี่ส่วนเรื่องของชุดนะครับชุดนี่คงไม่ต้องอธิบายให้มากครับนี่ครับเป็นชุดเล่นเบสบอลของ Hello Happy World อยู่แล้วนะครับนี่ชื่อเป็นภาษาอังกฤษเลยนะฮะนะ โอเค ส่วนนี้จะเป็นครั้งหน้าของคาโอรุนะครับนะนี่แจ็คเก็ตนะครับ Hello Happy World นะครับนะใส่หมวกด้วยนะฮะนะก็ดูดีเหมือนกันนะโอเคก็เข้ากันอยู่นะคาโอรุนะครับ ส่วนมิเชลเป็นชีลีดเดอร์นะครับนะนี่ตัวอย่างใหญ่ๆนะฮะนะโอเค ก็จะประมาณนี้นะครับตู้อยู่จนถึงวันที่10เมษายนก่อนบ่ายโมงนะฮะโอเคไปกลับออกครับ มา Event ครั้งนี้นะครับผมเป็น Event multi ห้องม่วงนะครับ multi battle line นะครับถ้าเราแบบอยากเก็บแต้มเนี่ยก็ต้องมาเล่นโหมดนี้เท่านั้นนะฮะนะนี่โหมดนี้นะครับนะโอเค ไปครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนทีมนะฮะนะผมยังใช้ทีมโมโฟนิก้าอยู่นะครับนะโอเค ก็ Event ครั้งนี้นะครับจะอยู่จนถึงวันที่8เมษายนนะฮะวันนี้วันที่31นะครับแปลว่า Event นี้อยู่ถึง9วันนะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะนะโอเค ส่วนเรื่องของของรางวัลนะครับนะถ้าเราเก็บแต้มครบ 15,000 นะฮะเราจะได้การ์ดโคโคโลนเป็นการ์ดลูกไฟนะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์นะครับนะเป็นทางด้านของน้องคานอนนะฮะนะแต้ม 25,000 นะครับนะต้องเก็บแต้มครบ 25,000 นะครับนะ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุดนะครับนะนี่การ์ดของรางวัลนะครับนะเป็นทางด้านของน้องคานอนจังครับการ์ด3ดาวการ์ดยิ้มนะฮะเก็บแต้มครบ 75,000 นะฮะโอเค แล้วก็ มาดูครับ status เป็นยังไงกันบ้างนะครับนะ อันนี้จะเป็นทางด้านของคานอนจังการ์ดยิ้มนะครับเป็นของรางวัลของ Event ครั้งนี้นะฮะนะก็ skill ก็คือ boost คะแนน 20% เป็นเวลา 8 วินาทีนะครับถ้าเราแบบกดโน้ตกู๊ดยัน perfect นะฮะนะโอเค ถ้าเราแบบอัปเกรดเลเวลไปเรื่อยๆนั่นแหละครับผมนะก็ อยู่ยาวถึง 8 วิเลยนะฮะนะโอเค อันนี้คือน้องคานอนจังนะครับนะกำลังถือลูกเบสบอลอยู่นะฮะเหมือนกำลังจะขว้างใส่ใครหรือเปล่านะฮะนะ ส่วนอันนี้จะเป็นนี่ อันนี้จะเป็นมือรับ ลูกบอลนะครับเป็นลูกบอลลูกเบสบอลนั่นแหละครับนะโอเคคือไอกีฬาเบสบอลผมไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่หรอกครับนะผมรู้จักแต่กีฬาฟุตบอลอย่างเดียวนะครับฟุตบอลมวยไทยอะไรประมาณนี้นะครับนะโอเค อันนี้ตำแหน่งของน้องคานอนเนี่ยก็จะเป็นตำแหน่งในการรับลูกบอลนะครับนะโอเค นะฮะก็ถือว่าน่ารักโอเคครับ <laughs> ส่วนคนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นทางด้านของโคโค่โลนนะฮะนะนี่โคโค่โลนนะครับเหมือนจะเป็นมือขว้างนะครับนะมือขว้างลูกเบสบอลนะครับนะเอ้ย ก็ skill ก็คือ boost คะแนน 10% เป็นเวลา 8 วินาทีนะครับนะแล้วก็ บวกเลือดด้วยนะครับนะบวกเลือดอีก300ด้วยนะครับนะโอเคนี่ครับเป็นการ์ดลูกไฟเป็นการ์ด2ดาวนะสำหรับโคโค่โลนนะฮะนะ โอเคส่วนแต้มนะครับเราสามารถเอามาแลกเอามาสุ่มตู้เพื่อเอาของรางวัลกันได้นะครับนะนี่จะมีของรางวัลเยอะแยะมากมายนะครับเราสามารถแลกได้นะฮะนะโอเคต้องกดปุ่มไหนวะเนี่ย ปุ่มนี้ <laughs> นะครับนี่ครับของรางวัลต่างๆนะครับทั้งตั๋วทั้งเพชรนะครับกระป๋องไฟนะฮะนะก็ถือว่าดีเลยนะครับ โอเคก็น่าจะจบแค่นี้นะครับนะส่วนเรื่องของการจัดทีมอันนี้ Event ครั้งนี้เป็น Hello Happy World Only นะครับผมก็จะจัดนี่เลยครับนี่เป็นการ์ดพระจันทร์นะครับนะทั้งหมด 5 การ์ดเลยนะครับจะมีเพียงแค่น้องฮากุมิจังนะครับคนเดียวเลยที่จะเป็นการ์ด4ดาวนะครับนอกนั้น3ดาวหมดเลยนะฮะนะผมรู้สึกเสียดายนิดนึงว่าผมอยากจะใช้น้องคานอนที่ผมได้มาจาก Event ครั้งที่แล้วนะครับนะ เดี๋ยวผมกลับไปดูก่อนเดี๋ยวผมดูให้นะฮะMember list โอเคนี่ครับ เดี๋ยวดูก่อนหาก่อนครับการ์ดเยอะนะฮะ <coughs> เดี๋ยวดูซิเดี๋ยวผมหาก่อนนี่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 ครับเนี่ยคือผมอยากใช้การ์ดตัวนี้มากนะครับนี่เป็นน้องคานอนจังนะครับเป็นการ์ด limited นะฮะ Dream Fest ครั้งที่แล้วนะฮะนะนี่ก็ <laughs> อยากใช้เหมือนกันนะครับแต่ว่าคงจะยังไม่ได้ใช้นะฮะนะเพราะว่าคือมันเป็นการ์ดเขียวนะครับนะแต่ว่า Event ครั้งนี้ต้องใช้การ์ดพระจันทร์นะครับนะก็เลยแบบต้องอดไปก่อนนะฮะนะเดี๋ยวถ้าแบบเป็นการ์ดเขียวขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวผมจะหยิบเอามาใช้บ้างนะครับนะโอเค ก็น่าจะประมาณนี้นะฮะสำหรับการ Review Event ใหม่ Bang Dream ในครั้งนี้นะครับนะก็ไม่มีอะไรมากนะครับนะส่วนเรื่องของโปรโมชั่นยังอยู่เนาะนี่ครับก็คือเติมเพชรนะครับคูณ2ก็ว่ากันงั้นแหละครับนะ เราแค่เสียตังค์980 เยนนะฮะเราจะได้เพชร 1,200 เพชรนะครับนะเติมได้2ครั้งเท่านั้นนะครับนะกับอีกอันนึงอันนี้คือสายเปย์โหดเลยนะฮะเติมเงิน 3,300 เยนนะครับได้เพชรอีก 4,000 นะฮะนะ เติมได้2ครั้งเท่านั้นต่อ ID นะครับก็ใครสนใจก็เติมกันได้นะฮะโอเค เอาละครับตอนนี้ก็หมดเวลาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะนะก็ Subscribe ไลค์แชร์กันได้นะครับผมแล้วผมจิ๊บ SakuraNene ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
Now let me open the sky 溶け合ったバイルス触れてあらわになるほど You are in the loneliness 壊れたリアリティ虹に黒を差し飛び立つ。今すぐ抜け出して正気の音色反転したコントラストで。